ดูเหมือนช่วงนี้จะมีความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองออกมาเยอะขึ้นนะคะ จากที่ต้นสัปดาห์มีกรณีที่ว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจะถูกเทคโอเวอร์หรือเปล่า ก็ชี้แจงกันแล้วว่าไม่มี ทีนี้เสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะ วิเคราะห์ทิศทางของสองพรรคการเมืองใหญ่กันหน่อยทั้งประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะ ว่าจะมีการเดินเกมทางการเมืองอย่างไรต่อจากนี้ไปติดตามกันเลยค่ะ
นานแล้วนะคะที่เรายังไม่ค่อยได้รับรู้เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองเท่าไหร่นัก แม้ว่าหน้าฉากอาจจะยังเคลื่อนไหวเต็มที่ไม่ได้ แต่เชื่อว่าหลังฉากคงจะมีความพยายามที่จะขยับเขยื้อนกันแล้วค่ะอา
มีแน่นอนครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยไม่มีคำว่านิ่ง
อืม
นะฮะ แต่ว่าด้วยความเหมาะสม ด้วยให้สอดคล้องกับบรรยากาศของประเทศเรา ซึ่งต้องรอสองพระราชพิธีสำคัญ
ให้เสร็จสิ้นไปก่อนค่ะ
เสียก่อนการเมืองถึงจะ เปิด หน้าออกมาหน้าม่านกันได้นะฮะตอนนี้ก็หลังม่านไปก่อน
ค่ะ
เรามีแม่บท คือรัฐธรรมนูญ นะฮะสำหรับที่จะเตรียมการเลือกตั้งกันได้แล้วพรรคการเมืองเนี่ย ก็มีการขยับมีการกระเพื่อมนะมีข่าว กระเซ็นกระสายออกมาบ้างนะฮะแต่หลังม่านจริงๆนั้น
ค่ะ
จะคุ้นคลักค่อนคลักหรือขุนคลักขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยว คงว่ากัน
ค่ะ
เพราะว่าความจำเป็นของ การว่างเว้นแล้วก็จะกลับไปเลือกตั้งเนี่ย มันจะเป็นรอบใหม่ที่สำคัญกติกาล้อมคอกเอาจากบทเรียนเอาประสบการณ์เนี่ย มาเป็นตัวตั้งแล้วก็ คุมเข้มกำหนดคุณสมบัติเข้มนะฮะ แต่ ในบทเฉพาะการเนี่ย มันก็ กำหนดสภาพ ของการเข้าสู่อำนาจรัฐไว้
ค่ะ
ไม่ได้ผิดแผกไปจากในอดีตเท่าไหร่
อืม
นะฮะความเคลื่อนไหวจะสอดรับ กับบทหลัก เฉพาะ เรื่องคุณสมบัติ นะฮะ ส่วนการเข้าสู่อำนาจรัฐก็คงจะต้องวางแผนกันตามบทเฉพาะการ
ค่ะ
250 วุฒิสมาชิกเป็นโจทย์ใหญ่สำคัญแต่ละพรรคเนี่ยเข้าใจตรงนี้นะฮะว่า250
อืม
สวเป็นของใครก็ของคสช.นะฮะพรรคที่จะเข้ามาเนี่ย ในการเลือกตั้ง แล้วก็ให้ประชาชนเลือก
ค่ะ
แล้วมันก็มีซีกฝ่ายรัฐบาลซีกฝ่ายค้าน
ยังไม่เห็นตัวแทรกอื่น
ครับ
ค่ะ
ก็มองไปที่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์แหละครับ นะครับเพื่อไทยเนี่ยผมมองว่า
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
เจ้าของ จะเปลี่ยนแปลงก็ไม่เป็นปัญหา เจ้าของพรรคเขาจะ เป็นคนตัดสินใจ
<chuckles> ยังคงเบ็ดเสร็จอยู่
ในที่สุดว่า ยุทธศาสตร์ของพรรคเลือกตั้งคราวหน้าจะไปแบบไหน
ค่ะ
ถ้าไปบู๊ล้างผลาญเขาก็มี เลือกคนอีกแบบหนึ่ง
ช้อยอยู่
ถ้าไปแบบว่าประนีประนอมเขาก็ มีอยู่ถ้าที่ดูเนี่ย พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทเนี่ย
มีอยู่ๆก็มีชื่อขึ้นมาเหมือนกัน
อันนี้ผมมองเป็นบู๊
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าที่เงียบๆแล้วก็ คล้ายๆว่าถ้าจะประนีประนอมหรือว่าคุยกับคสช.ได้รู้เรื่องลึกๆก็คือ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
อือฮึ
ก็มีนะฮะ
อือฮึเจ๊หน่อยไปไหน
มีแต่ว่า กำลังจะเอ่ยถึงเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย ก็ เป็นที่รู้กัน นะครับ ว่า เตรียม ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าความลงตัวภายใน นะว่าจะ เป็นตัวเลือก ให้นำขนาดไหน อันนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจกับของเจ้าของพรรค
อืม
และครอบครัว นะฮะแต่ว่า
ยังไงก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ตัดสินใจอยู่ข้างบนอยู่ดี
แน่นอนครับ ไม่ว่าใครมาเป็นก็คือนอมินีของคุณทักษิณนั่นแหละ
อืมค่ะ
แต่ว่าเจสุดารัตน์เนี่ย เรียกเจแล้วกันคุณหญิง <laughs> ก็ มี สิ่งที่พิเศษอยู่หน่อย นะเอาละถือว่าเป็นสายกลาง ผมมองว่าปัญหาใหญ่คือประชาธิปัตย์
อืม
นะครับจะวางตัวยังไงคราวหน้านะฮะจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลนะฮะเพราะว่าพรรคเก่าแก่พรรคนี้เนี่ย มีกติกาเข้ม มีวัฒนธรรมทางการเมืองเข้มอธิบายกองเชียร์ลำบาก
จริงๆถ้าเรามองภาพรวม
ค่ะ
พรรคการเมืองทั้งหมดเนี่ย เราต้องดูกติกา ทั้งรัฐธรรมนูญทั้งกฎหมายลูกเนี่ย ก็มุ่งหวังจะไม่ให้มีพรรคใหญ่โตมากเกิน
อา
แต่อยากให้ พรรคเล็กๆมีส่วนร่วมในทางการเมือง
ให้แตกพรรคขึ้นเยอะๆค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย เราก็คาดหมายได้เลยว่ามันจะไม่มีพรรคที่ได้เสียงข้างมากที่สุด
อือฮึ
หรือเกินครึ่งอะไรเงี้ยนะคงเป็นไปยาก
ค่ะ
อีกทั้งก็ไอ้ระบบ ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย มันก็มีส่วนคือทุกคน ไปใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยคุณจะได้สิทธิ์หมด คือ
รับหมด
อาจจะไม่ได้เป็นสสแต่ว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่จะไปบวก
ค่ะ
ในพรรคการเมืองที่เขาเลือกนะอันนี้มันก็เป็นตัวแปรที่จะทำให้การเมืองข้างหน้าของเราเนี่ยมันจะออกมาลักษณะเนี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าเรากวาดตาไปมอง พรรคการเมืองที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันก็มีเพื่อไทยประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยค่ะ
แล้วก็จะมีพรรค ไอ้ที่พวก นักการเมืองท้องถิ่น
อา
นะหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์พรรคอะไร ที่
กล้าไหม
เราน่าจับตาดู
<laughs>
นะเมื่อ2 วันนี้มีคอลัมนิสต์เดนิวเขาเขียนกันว่าจะมีพรรคสมคิด
ค่ะ อือฮึ
จตุศรีพิทักษ์เนี่ย
อือฮึ
มันก็ ต้องรอใกล้ๆกันนี้อีกหน่อยมันจะได้มองเห็นภาพชัด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจริงๆปัญหา พรรคใหญ่สองพรรคเนี่ยก็เป็นตัวแปรสำคัญ ที่จะ กำหนดทิศทางการเมืองข้างหน้า อย่างเพื่อไทยก็ยังไม่สามารถตั้งหัวหน้าพรรคได้ ก็อย่างที่คุณสุนทรว่าก็แล้วแต่เจ้าของพรรคตัวจริง
เขายังมีเวลานะ
เขาจะคิดมันมีเวลาด้วยแต่ว่าในประชาธิปัตย์เนี่ยมันจะต้อง
ค่ะ สิ้นปีนี้แล้ว
เป็นปัญหาแน่เพราะมันจะมีการเลือก
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นก็คือว่า จะไปทางไหน
อือฮึ
ประชาธิปัตย์เนี่ย เพราะว่า ถ้าเขาจะอะไรอ่ะ จะเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็มีสองอย่างเป็นรัฐบาลด้วยตัวเขาเอง ที่จะดีที่สุดนะแต่ยากที่สุดก็คือการรวมกับพรรคเพื่อไทย
อือฮึ
นะ มันแต่ว่าการเมืองเนี่ยมันอะไรมันก็ไม่แน่นะ เราก็จะไป พึงไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะถ้ามันถึงที่สุดแล้วเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้ประโยชน์สูงสุดก็อาจจะเอาก็ได้แต่อีกทางเลือกหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ต่ออายุให้ หัวหน้าคสช.
ลุงตู่ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ ซึ่งไอ้ทิศทางเนี่ย เราก็ยังมั่นใจว่าประยุทธ์ยัง ต้องขอต่อสัก 5 ปี
ยังไงก็มา <chuckles>
เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ย วันที่มันก็ยังไม่ค่อยเป็นรูปธรรม
ค่ะ
เพียงแต่เป็นแนวคิดแล้วก็การเตรียมการนะ
ค่ะ
ฉะนั้นประชาธิปัตย์จะเลือกใครจะไปทางไหน แต่ว่ามันมีตัวแปรอันก็คือว่าไอ้กลุ่มกปปส. ของลุงกำนันสุเทพเนี่ย
ตอนนี้ไหลกลับเข้าไปบชป.หมดแล้วนะ
อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นสสภาคใต้
ค่ะ
ภาคใต้ก็ ถ้าไม่ลงประชาธิปัตย์เนี่ยมันก็ยากนะ
อืม
คือมันก็เป็นแรงบีบ พรรคเขาโดยปริยายไอ้ผู้สมัครเขาอะนะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นการที่จะ โอกาส ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคเนี่ยมันก็มีสูง เพียงแต่ว่ามันจะประนีประนอมกันได้แค่ไหน
ค่ะ
ทางหนึ่งก็คือ อภิสิทธิ์อยู่ต่อเป็นหัวหน้า
ค่ะ
หรือถ้า ตกลงก็ไม่ได้อาจจะโค่นกันก็จะเกิดปัญหา พรรคแตกได้นะ อีกทางก็กปส.ที่เขาก็ต้องมีพลังในพรรคมากพอควร ฉะนั้นเขาก็ต้องต่อรองว่าถ้าไม่เปลี่ยน ก็อาจจะเอาเลขาพรรค แต่ว่า ถ้ายอมมาอย่างนี้ก็ต้องถามว่าคุณพิสิทธิ์คุณจะ สนับสนุนคสช.เปล่า
อือฮึ
นะเนี่ย รูปการมันจะออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ประชาธิปัตย์จะมาเป็นรัฐบาลด้วยตัวเองก็เหนื่อยนะในสถานการณ์แบบนี้
คือถ้าให้ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลด้วยตัวเองเนี่ยก็หมายความว่า
ค่ะ
เขาต้องได้เสียง เกินครึ่งเกินเยอะๆด้วยนะ
อือฮึ
ถึงจะเข้ามาเป็นรัฐบาล ได้ นะครับคนก็มองดูประชาธิปัตย์เนี่ย โอกาสที่จะได้เสียงถึงครึ่งเนี่ยก็ยากอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเอาแบบว่า มา ร่วมมือกันอะไรกันเนี่ยถ้าจะจับมือกันเนี่ยนะฮะมันก็จับได้ทั้งจับกับเพื่อไทยก็ได้เพื่อ เข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยหรือไม่ก็จับกับคสช.ก็ได้อีกนะก็เข้ามาเพราะคิดว่ายังไงไงเสียคสช.เนี่ยการวางต่อท่ออำนาจเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เห็นมีใครปฏิเสธอะไรเลยว่าจะไม่มีนะครับก็มองดูอันนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของประชาธิปัตย์เนี่ย ในขณะที่ระยะเวลาเนี่ย ในการเลือกตั้งเนี่ย มันยังอีกยาวนะอีกเป็นปี
แต่ว่าสิ้นปีนี้หัวหน้าพรรคเขาจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่กรรมการบริหาร
แต่ สิ้นปีนี้เนี่ยนะฮะต้องมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารใหม่หัวหน้าพรรคใหม่ มันก็มีข่าวออกมา มีประเด็นจุดประเด็นขึ้นมา โดยท่านคุณพิเชษฐ์เนี่ยนะพันวิชาติกุลเนี่ยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็ต้องถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ สำคัญคนหนึ่งของพรรคเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะประกาศวางมือไปเนี่ย แต่ใจเนี่ยเขาเรียกว่ายังหนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะครับอยากให้เป็นหัวหน้าพรรคต่อ ก็ออกมาเตือน คุณพิสิทธิ์บอกระวังนะ พวกใกล้ชิดเนี่ยคนที่ใกล้ชิดไอ้พวก สนิทสนมของคุณเนี่ย ต้องจับตาดูให้ดีอะไรให้ดีเพราะเขาจะเข้ามายึดพรรคนะ เพราะเขาได้มีเรียกว่าเขาเนี่ยในที่นี้เนี่ยของ
เขานี่คือใคร
คุณพิเชษเนี่ยเขาบอกว่า
<chuckles>
มันก็คือกลุ่มของคุณสุเทพ
อ่าฮะ
ชี้ไปเลยว่าคุณสุเทพ
อืม
เทือกสุบรรณของเรานี่แหละกปปสเนี่ยแหละที่จะเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามากัน ในกปปสเนี่ยที่ออกไปเนี่ยนะฮะก็เข้ามากันเยอะแล้ว สาเหตุที่เขามองดูแบบนั้นเนี่ยก็คือมองว่า ถ้า อนาคตต่อไปเนี่ยก็ รู้ว่าประชาธิปัตย์เองก็อยากเป็นรัฐบาลเมื่ออยากเป็นรัฐบาลเนี่ย ชัวร์เนี่ยนะครับ ก็คือต้องจับมือกับผู้มีอำนาจ
อืม
นั่นก็คืออำนาจรัฐปัจจุบันนี้นะครับที่นั่นมาที่จะมีสสสวอะไรต่างๆเข้ามา
นักการเมืองกับนักการเมืองเขาคุยกันเองไม่ง่ายกว่าเหรอ
แต่การเมืองมันดูเหมือนง่ายนะ แต่ผ่านมา10 กว่าปียังไม่เคยคุยกันเลยนะนอกจากไม่คุยยังไม่มองหน้ากันด้วยนะครับปัญหามันยังอีกยาวไกลนะครับก็มองดูอันนี้เนี่ย
ยังไม่รอด <chuckles> อืม อืม
โอกาสเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมนะสำหรับคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยถ้าไปจับมือทั้งนั้นเนี่ยนะครับ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยดูจะเป็นคนคนเดียวนะที่ ถ้าพูดถึงตำแหน่งในรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะไม่มีอาจจะถูกถ้าโอเคไปอาจจะได้ไปเป็นประธานสภาอะไรเงี้ยนะครับ
พูดถึงประธานสภาอือฮึ
อันนั้นก็เป็นจุดอันหนึ่งนะฮะ แต่หมายความว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์ยังอยู่นะ ไม่ใช่ว่าปุ๊บไปเขาเปลี่ยนไปเอาแบบเอาชัวร์ๆดีกว่านะเอาคน
อืม
ของพรรคของกปปสเข้ามาคุมเนี่ยนะครับนี่คือ การเปลี่ยนแปลง ที่มองดูเหมือนจะมีการเกิดขึ้น
แต่ก็นี้อย่าลืมนะ ว่าการเข้าสู่อำนาจรัฐที่ผมว่าไว้เนี่ยมันอยู่ที่บทเฉพาะกาลและอยู่ที่หน้าตัก250 วุฒิสมาชิกแล้วก็เปิดช่องไว้สำหรับให้คนนอก อันนี้เนี่ยถ้ามันไม่มีนัยยะสำคัญมันจะเป็นบทเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญ
ทำไม
อยู่ได้ทำไม
<chuckles>
ตรงนี้นะผมว่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ของการตั้งรัฐบาลคราวหน้า นะฮะประชาธิปัตย์จะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ
เพื่อไทยจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าโอกาสเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ จะจับมือกันเป็นรัฐบาลเนี่ยผมมองว่าน้อย น้อยเพราะว่าทั้งสองพรรคมีกองเชียร์
อืม
นะฮะถ้าจับมือกันได้นั่นคือปรองดองดีที่สุดเลย แต่กองเชียร์จะยอมไหม อันนี้น่าคิดนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยผมอยากฝากไว้นิดนึง ว่า เลือกตั้งคราวนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 นะเราลองผิดลองถูกกันมามาก แล้ว รอบใหม่เนี่ยเป็นความหวัง ของการปฏิรูปนะเป็นความหวังของประเทศที่จะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดีขึ้นไม่จมปลักติดลม นะครับ ถ้าทำกันแบบเดิมๆผมขอฝากนักการเมืองไว้นิดพรรคการเมือง ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เหลือนะครับทั้งภาคประชาชนทั้งภาคนักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ย ทั้งภาคคสช.ด้วย นะฮะ คุณวาดภาพไว้สวยเลยแต่การทำหลังฉากเพื่อ ต่ออำนาจต่อไปเนี่ย นะฮะถ้ามันแบบเดิมนะ
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนแปลงมันจะปฏิรูปได้อย่างไรผมยังคิดไม่ออก
แต่ว่าอีกมุมที่น่ามองนะ คือในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
ถ้าเขาตั้งหัวได้เรียบร้อยอะไรแล้วนะ
หัวจะมีความเปลี่ยนแปลงไหมทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไหม
มันก็คือทิศหมายถึงว่าจะกำหนดทิศทางพรรคนะ
อะฮะ
เพื่อให้สังคมรู้ว่าไอ้ท่านจะเดินอย่างเงี้ยอย่างถ้าคุณหญิงสุดารัตน์นี่ก็แน่นอนละ
อืม
เพราะเขาไม่ชอบความรุนแรงอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าออกมามันก็ต้องไปทิศทางเขาอะแต่ว่าไอ้ที่น่าจับตาคือพรรคเพื่อไทยอีกอันก็คือว่า เราก็สะท้อนภาพจากพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย
ค่ะ
ที่จะเซ็งลีเนี่ยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็คิดแล้ว
เห็นแล้วนะ <chuckles>
ไม่มีทางได้เป็นละแต่ถ้าเขาสามารถจะจับพรรคเล็กได้พรรคขนาดกลางได้เนี่ย
อืม
เราก็ มีกลยุทธ์ที่จะทำอย่างนั้นได้เพราะเคยทำมาแล้ว
อือฮึ
นะ แล้วก็ทางเดียวที่เขาจะ เป็นรัฐบาลได้ชัวร์ๆ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เคยทำแล้วเหมือนกันนะ <chuckles> กลยุทธ์
ไม่ ใช่ไอ้อันนั้น
กลยุทธ์ดึงพรรคพวกเนี่ย
อย่างสมมติว่าอย่างของทหารเขาก็ใช้วิธีเขามีอำนาจ
<chuckles> ค่ะ
มีปืน
อะฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ เขาใช้เงิน
อืม
นี่มัน แม้แต่กติกางานวิธีเขาจัดจ่ายอะไรนี่มัน
ง้างหมด
ไม่มีทางจับได้ยากนะยาก
อืม
อันนี้เนี่ย ระยะเวลาอีกยาวนะ กติกายังเขียนไม่เสร็จ
ยัง
นะ หัวหน้าพรรคก็ยังไม่มีใครอาการลงตัวสักพักเดียวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันมีสิ่งท้าทายรออยู่ข้างหน้าการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจ
ค่ะ
นะครับทุกคนก็ต้องมุ่งหาอำนาจกันทั้งนั้น
ท้าทายทั้งพรรคการเมืองและท้าทายทั้งคสช.กรท.และประชาชนทั่วประเทศด้วยค่ะ